แก้หลังค่อมในที่ทำงานทำได้ง่ายๆ เดี๋ยวมาฝึกไปพร้อมกันค่ะ ตอนที่เราจะฝึกในทุกท่านะคะ ให้เรานะดูแนวกระดูกสันหลังของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นก้นงอนนะเขาเรียกว่าก้นกระดกไปทางด้านหลังค่ะ ให้ม้วนกระดูกเชิงกรานมาทางด้านหลังนะคะ ให้ก้นที่เราแอนไปแบบนี้นะคะ ให้ม้วนกลับมานะคะ เพื่อให้กระดูกเชิงกรานอยู่ในแนวที่ปกติในทุกท่าก่อนที่จะเริ่มท่าบริหารนะคะ พอเราจัดแนวกระดูกสันหลังได้แล้วนะคะ ท่าที่หนึ่งเราจะกางนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นไปให้นิ้วโป้งประกบกันค่ะ แล้วลงมาแบบนี้นะคะ ยกขึ้นแล้วลงมานะคะ พอหันด้านข้างมันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ ยกขึ้นแล้วลงมานะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้งนะ ท่าที่สองเนี่ยให้เราตั้งมือบาแบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะตั้งฉากเนาะกระดูกเชิงกรานไคแอนนะคะ หมุนเก็บเข้าไปนะคะ แล้วเราจะกางแค่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เราให้กล้ามเนื้อบีบสะบักนะคะ เขาทำให้เราอกผายไหล่ผึ่งนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งรอบท่าสุดท้ายนะคะ เราจะยกแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำเป็นตัว ดับเบิล เอาแขนแนบตัวนะคะ ขึ้นแล้วแขนแนบตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะ คอบ่าสะบักอีกมัดหนึ่งนะคะ โดยทางด้านข้างเนาะ ม้วนก้นก่อนนะ แล้วยกขึ้นนะคะ แล้วลงมาแบบนี้ให้ขนานกับลำตัวนะคะ ยกขึ้นแล้วลงมาแบบนี้นะคะ ให้ทำ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งรอบใครที่ทำสามท่าหนึ่งรอบแล้วยังรู้สึกสบายๆนะคะ ให้เพิ่มรอบสองและรอบสามเข้าไปนะคะ เพื่อจะได้ช่วยแก้ปัญหาหลังค่อมแบบนี้นะ ให้อกผายไหล่ผึ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้ายังไงไปฝึกกันนะคะ เพื่อป้องกันอาการปวดหลังเรื้อรังค่ะ